สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ สาม ค่ะ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ พี่ๆขาเป็นสายไฮบริดสายประหยัดเข้ามาเพิ่มเติมให้พี่ๆอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้สีดำหล่อๆเลยนะคะ ใครหาสเปคนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลแอนมาได้เลยค่ะพี่ๆขาเนี่ยสำหรับคันนี้นะเป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มากับเลขไมล์ แปดหมื่น ราคาคันนี้ตั้งขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออปชั่นสวยๆ จัดมาให้ล้นแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ มีสีฟ้าบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบเรียบร้อยสวยครบรอบคันเลยค่ะพี่ๆขาเนี่ยสำหรับคันนี้นะ ใครที่หารถสายไฮบริดสายประหยัดอยู่เนี่ยมาจัดไปได้เลยและที่สำคัญ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าน้อยมากๆ ล้อแม็กนะคะได้เป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ยางนะคะเป็นยางโยโกฮาม่าด้วยพี่ขาเนี่ยยางปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆขาใครชอบนะรีบเข้ามาดูรถก่อนได้เลย ขออภัยค่ะยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะพี่ขาเนี่ยล้อแม็กขอบ สิบแปดเนี่ยสวยงามรอบคันนะโลโก้ไฮบริดด้านข้างมีมาให้เรียบร้อย คันนี้เพิ่งเข้านะคะเอามาให้พี่ดูกันแบบเรียวๆก่อนเลยนะคะรถยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างสปาใดๆค่ะ รถยังไม่ได้มีการเก็บงานเลยนะคะ สังเกตได้จากสีจากฝุ่นได้เลยค่ะพี่ขาหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ สวยครบคันด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกุญแจ Smart Entry นะคิ้วกันสาดด้านบนมีมาให้รอบด้านทั้งสี่ด้านเลยค่ะ สวยงามรอบคันเลยด้านใน นี่ค่ะด้านในนะคะเบาะหนังตึงๆเลยได้เป็นเบาะหนังนะคะสีน้ำตาลแดงแบบนี้เลยค่ะ ตามที่พี่เห็นในกล้องเลยนะ ถ่ายจาก iPhone นะคะ รับรองเลยว่าสีเดิมสีชัดแน่นอนนะคะ พี่ๆขาไม่มีตกแต่งใดๆเนี่ยขาเบาะสวยตึงเปี้ยเลยนี่ค่ะเบาะด้านเบาะด้านนั่งเนี่ยด้านหน้านะคะข้างคนขับยังได้เป็นแบบแมนนวลนะ ส่วนคนขับเนี่ยได้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย หัวเบาะหัวหมอนต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยครบครันเลยค่ะ นะคะ คอนโซลต่างๆก็สะอาดสะอ้านพร้อมใช้สุดๆเลย เดี๋ยวดูกันที่ตัวน็อต นะน็อตเดิมน็อตแท้โรงงานทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถไม่มีงัดแงะขันไขมาแน่นอนเนี่ยค่ะลำโพงใหญ่เบ้อเร่อเลยสำหรับคันนี้ นะคะสวยแบบรอบด้านเลย ด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ตรงนี้ตกแต่งด้วยหนังสีดำด้านมือจับเป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมั่นใจได้เลย ซีลยางขอบประตูต่างๆ ไม่มีฉีกขาดเม็ดอาร์ตเดิมนี่ค่ะมั่นใจได้เลยค่ะพี่ขาและที่สำคัญเรามีบริการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการโดยบริษัทเยอรมันนี่ค่ะพี่ๆสบายใจได้เลยและนะคะได้รับความสบายใจและการบริการหลังการขายจากบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วก็เซลล์แอนได้ดูแลพี่ๆด้วย นะคะ หัวน็อตเดิมแท้ค่ะพี่ๆนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดตรงปีตรงรุ่นไม่มีรากจดนะคะมั่นใจได้เลยนะจ๊ะ มาดูฝั่งทางด้านผู้โดยสารกันบ้างนะคะผู้โดยสารด้านหลังเบาะหนังตึงเปียเช่นกันค่ะ รถค่อนข้างกว้าง ใครหารถไซส์ บี เอส ยู วี นะพี่จ๋ามาจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ ด้านหลังแอร์แยกมาให้ ไฟด้านบนแยกให้อิสระเลยค่ะอยากจะบอกพี่ๆว่าฝ้าด้านบนเนี่ยสวยงามมากไม่มีรอยเจิมแต่งนะสำหรับใครกังวลเกี่ยวกับเรื่องยันต่างๆนะพี่ๆมั่นใจได้เลยจ้ะคันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างสปา ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีให้พี่ใดๆเลยนะคะ อ่ะมา ด้านหลังนะคะค่อนข้างสวยงามเนี่ยครบคันเลยค่ะคันนี้สีดำแบบทั้งคันเลย นะด้านหลังกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะคะไฟต่างๆไม่มีโคมเหลืองไม่มีแตกลายนะไฟท้ายมาพร้อมแบบ แอล อี ดี เลยสวยงามรอบคันรอบด้าน ด้านท้ายแถมได้เป็นท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับตัวไฮบริดนะท้ายจะได้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ อ่าด้านในนะคะพี่พี่ขาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบคันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เบาะหนังด้านในตึงๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะใครหารถ บี เอส ยู วี นะไซส์ประมาณนี้นะไปกันได้ทั้งบ้านเหมือนกันค่ะพี่ขาและที่สำคัญนั่งแบบสบายๆกันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะริ้วรอยคราบสกปรกฝุ่นต่างๆนะคะมีให้เห็นแน่นอนเนื่องจากว่ารถยังไม่ได้ทำการสปาใดๆนะนี่เข้ามารูปมาจับมาคำได้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ ไฟเดิมแท้นะคะแน่นอนมั่นใจได้เลยค่ะนะคะท้ายไฟฟ้า ยืนปิดตรงนี้สวยๆเก๋ๆได้เลยค่ะ สวยงามแบบรอบด้านครบครัน นะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกัน ด้านในนะคะพี่ๆขาฝั่งทางด้านผู้โดยสารฝั่งทางด้านขวานะสวยงามทุกจุดเลยนะสำหรับคันนี้ น็อตอาจจะมี คราบบ้างนะพี่ๆขาแต่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าเรามีบริการตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการพี่ๆสบายใจได้เลยนะจ๊ะกุญแจ Smart Entry นะคะอ่ะมาดูฝั่งทางด้านคนขับกันบ้างนะบอกเลยว่าประตูเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะพี่ๆสบายใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ถ้าบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่นะเด็กๆเล็กๆนะคะคุณตาคุณยายนะที่แบบว่าขึ้นลงถ้ารถตัวคันเล็กๆเนี่ยเตี้ยๆทรงซีดานอาจจะขึ้นลงลำบากนิดนึงนะคะแต่ถ้าสำหรับคันนี้นะรับประกันได้เลยว่าขึ้นลงสบายค่ะนะคะ ด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียม ประตูนะคะ ก็มีหูกระจกมองข้างปรับระดับนะคะ แล้วก็ล็อกประตูล็อกกระจกค่ะ ด้านล่างมีวางแก้วลำโพงให้เรียบร้อยเลย นะสวยงามนะคะคันนี้นะอ่ะมา เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูเลย ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้ นี่ ตอนนี้เครื่องยนต์ได้ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ไฮบริดมาก่อนนะคะพี่ๆคะไม่ต้องย้ำปุ่มสตาร์ทนะคะ อันนี้คือติดแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยความเงียบของตัวไฟฟ้านะคะ จะติด สตาร์ทครั้งแรกเนี่ยจะทำงานด้วยระบบไฟฟ้าก่อนนะคะ แล้วสักพักถึงจะไปเปลี่ยนเป็นระบบน้ำมันนะคะพี่ๆคะนะคะไม่ต้องตกใจถ้ามีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นมานะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันห้าสิบห้า กิโลเท่านั้นเองค่ะ หน้าจอไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆนะคะ มีแค่เบรกมือแล้วก็เข็มขัดนิรภัยเท่านั้นเองนะคะ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยนะคะ พูดผ่านพวงมาลัยได้เลย Airbag เจ็ดใบ ล็อกความเร็วค่ะ โหมดนะคะ มีให้ได้กดได้เลือกนะคะสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ผ่านพวงมาลัยได้ หน้าจอด้านกลางนะคะ หน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบทัชสกรีน เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยคุณพี่จ๋านะคะสำหรับคันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ยู เอส บี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้หมดเลยค่ะนะคะ ใช้งานได้กันเลยนะคะ Air Auto Duo ค่ะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ มี วางแก้วให้นะคะ เบาะหนังตึงเปี้ยทางด้านคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้า ด้านบนนะคะ มีกล้องบันทึก สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะใครชอบถูกใจสเปคนี้เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะพี่ๆคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะคันนี้อีกหนึ่งรอบนะคะเป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มากับเลขไมล์ แปดหมื่น ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครชอบถูกใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ